เป็นเรื่องที่มีคนถามมาแล้วก็เป็นประเด็นนะคะเป็นประเด็นที่ แม่ชีต้องบอกว่าแม่ชี จะอธิบายให้ฟังนะคะ คนเราถ้าเชื่อผลของการกระทำก็แสดงว่าเป็นพุทธนะคะแล้วก็มีความละอายเกรงกลัวต่อบาปนี่แหละ พุทธศาสนา คือเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นทุกวันในโลกใบนี้นะคะมียศเสื่อมยศมีลาภเสื่อมลาภนะคะ มีสรรเสริญก็ต้องมีนินทาแล้วก็มีทุกข์กับมีสุขนี่มันเป็นเรื่องของโลกธรรมแปด แต่ถ้าเราเป็นชาวพุทธแล้วได้ดูรายการกระจกกรรมนะคะโดยการบอกเล่าของเรื่องราวต่างๆของบุคคลในสังคมที่มีความทุกข์แล้วมาปรึกษาแม่ชี เรื่องราวเหล่านี้เอาไว้เป็นอุทาหรณ์สอนใจพวกเรานะคะ ท่านผู้ชมรายการอาจจะยังไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์นั้นแต่เหตุการณ์เหล่านั้นเนี่ยยังไม่เกิดขึ้นกับเรา ถ้าเราฟังก่อนเรารู้ตัวก่อนเราก็จะได้ไม่ต้องทำในสิ่งที่ทำไปแล้วมันจะส่งผลทำให้เราเกิดความทุกข์ขึ้นนะคะ อย่างเช่นนะคะอย่างเช่น กรณีว่าแม่ชีนะคะเป็นบอสเลยค่ะเป็นผู้มีความสามารถนะคะที่จะแต่งตั้งแม่ชีอีก50รูปที่อยู่ในใต้บังคับบัญชาของแม่ชี โดยมีตำแหน่งให้ใน50คนเนี่ยที่อยู่ด้วยกันเนี่ย ก็จะรู้เห็นความประพฤติของแต่ละคนนะคะคนนี้ขยันคนนี้ชอบพูดแต่ไม่ทำ คนนี้ทำแต่ไม่พูดคนนี้ดูแลรับผิดชอบอย่างเยี่ยม คนนี้ไม่ดูแลอะไรเลยคนนี้จดบันทึกทุกขณะคนนี้ทำงานสม่ำเสมอและตลอดเวลาแล้วก็มีอีกหลายๆคนที่ไม่ทำอะไรแล้วพูดอย่างเดียว คนที่พูดอย่างเดียวอะค่ะก็ต้องการนะคะต้องการที่จะคุมคนที่อยู่ ด้วยกันนะคะก็ใช้วิธีมหาแม่ชี นะคะอันนี้สมมุตินะคะใช้วิธีมหาแม่ชีแล้วก็ พยายามพูดในเรื่องหน้าที่การงานและตำแหน่ง อยากจะได้ตำแหน่งที่สูงขึ้นเพื่อจะได้ปกครองแม่ชีอีก40กว่าคนด้วยตัวเอง เขาก็เอาเหยื่อมาล่อนะคะเอาเหยื่อมาล่ออาจจะให้รถสักคันหนึ่งอาจจะให้เงินอีกสัก3 ล้านหรืออาจจะให้อะไรก็แล้วแต่ที่เป็นสินน้ำใจ ครั้งแรกให้แล้วแม่ชียังไม่อาจจะยังไม่ได้เซ็นให้ ครั้งที่สองก็ เอามาให้เยอะแล้วเซ็นให้เป็นสินน้ำใจแต่งตั้งแล้วกันนะคะก็เซ็นแต่งตั้งไปให้มียศถาบรรดาศักดิ์แล้วก็ดูแลกิจการหรือกิจกรรมที่เป็นขององค์กร ในที่สุดนะคะเมื่อคนนี้ได้เลื่อนตำแหน่งใน50คนที่เป็นแม่ชีก็ต้องอยากเลื่อนตำแหน่งเหมือนกัน เมื่อเห็นคนนี้ทำคนอื่นก็ทำตามบ้าง ถามว่าถ้าแม่ชีไม่มีความละอายเกรงกลัวต่อบาป ถ้าแม่ชีเป็นเจ้านายที่ ไม่มองการทำงานของลูกน้อง ถ้าลูกน้องให้อะไรก็คือจะเซ็นให้ตำแหน่งอย่างเดียวเซ็นไปให้ทุกคนได้รับตำแหน่งกันโดยทั่วหน้าแล้วในที่สุดนะคะ ในที่สุดต่างคนต่างมียศนะคะต่างคนต่างมี power นะคะเมื่อมี power ด้วยการซื้ออย่างนี้เรียกซื้อตำแหน่งนะคะ คนที่เซ็นให้ อย่างแม่ชีที่เป็นบอสเนี่ย แม่ชีต้องรับผิดชอบกรรมทุกกระบวนการเลยค่ะ จากที่แต่งตั้งใครไปแล้วก็แล้วแต่ มันแต่งตั้งโดยเสน่หาไม่ได้ดูที่ผลงาน แต่งตั้งเขาเป็นเพื่อนพ้องและเป็นพวกพ้องนะคะเพื่อนฝูง ตรงนี้เนี่ยไม่นาน ตำแหน่งที่แม่ชีมีอยู่ก็จะถูกยกเลิก ใครก็แล้วแต่ที่ซื้อตำแหน่งเข้าไป ซื้อใบประกอบการเข้าไป นะคะซื้อใบ ที่สามารถที่จะใช้ชีวิตดำรงชีวิตอยู่ได้จะเป็นใบประกาศนียบัตรจะเป็นใบการจบการศึกษาหรือว่าจะเป็นใบตำแหน่งยศถาบรรดาศักดิ์อะไรก็แล้วแต่คนที่เซ็นให้ต้องรับผิดชอบ ถ้ากระบวนการที่ได้มาโดยการ ถูกป้อนด้วยสิ่งของที่เรียกว่าอามิสนะคะ ตรงนี้เนี่ยวันหนึ่งแม่ชีก็ต้องถูกปลดออกจากหน้าที่ตรงนี้เพราะว่ามันเป็นผลพวงของกรรม ที่ทำโดยไม่ชอบ มีความเห็นไม่ชอบ ในลักษณะของการใช้ชีวิตประจำวัน ของพวกเรานะคะ หลายๆคนเนี่ยไม่เคยรู้จักศีลห้าด้วยซ้ำไป อันนี้อยู่ในกระบวนการของศีลข้อที่2นะคะ กระบวนการของศีลข้อที่2ไม่ว่าจะเซ็นแต่งตั้งใครไปก็แล้วแต่โดยที่เขาไม่ได้อยู่ในฐานะที่จะเลื่อนขึ้นมาได้คนที่เซ็นต้องรับผิดชอบเซ็นไปกี่คน เรื่องราวที่รับมานะคะเงินทองที่รับมาจะส่งผลมาเป็นความทุกข์ อาจจะถูกยึดทรัพย์อาจจะหลายเรื่องหลายอย่างอันนี้แม่ชีพูดเป็นธรรมทานนะคะ แม่ชีไม่ได้พูดเพื่อตำหนิติเตียนใครแต่เรื่องอย่างนี้มันเกิดขึ้นนะคะมันเคยเกิดขึ้นแล้วมันก็เกิดขึ้นสม่ำเสมอ ลูกศิษย์แม่ชีหลายๆคนที่ต้องโทษจนถึง ต้องอยู่เรือนจำเลยแม่ชีบอกเขาเสมอว่า ถ้าเราทำความผิดไปรับผิดในเรือนจำเลย จะได้จบกันไป เขาก็บอกว่า จะไม่ยอมรับผิด จะไม่ยอมรับผิดจะยอมเป็นถูกบุคคลที่ถูกล้มละลาย ท่านผู้ชมเชื่อไหมคะว่าถ้าชาตินี้เป็นบุคคลล้มละลาย ชาติหน้าเป็นขอทานเลยนะคะ เพราะกฎหมายก็คือกฎแห่งกรรมดีๆนี่แหละ ทั้งๆที่มีเงินสามารถที่จะใช้หนี้ได้ตามกฎหมายแต่ไม่ใช้ ยอมล้มละลาย อาจจะบาดใจหลายๆคน แต่เรื่องนี้เนี่ยมันต้องทำให้เข้าใจว่าถ้าคุณอยากจะหลุดพ้นจากวิบากกรรมตรงนี้ คุณต้องเจริญกรรมฐานเท่านั้น คุณถึงจะหลุดพ้นจากวิบากกรรมอันนี้ หลายๆท่านคงจะได้ยินหรือว่าได้อ่านหนังสือพิมพ์รายวันนะคะ ว่าคนนี้ต้องโทษ 2,000 ปี คนนี้ต้องโทษ 900 ปี เพราะว่าการเวียนว่ายตายเกิดของมนุษย์หรือสัตว์เหมือนกัน กรรมนะคะเป็นตัวนำพาให้กรรมดีส่งผลให้อยู่ในที่แจ้งนะคะ กรรมไม่ดีส่งผลให้ไปอยู่ในที่มืด ถ้าถูกตัดสินว่าต้องจำคุก 2,000 ปี เกิดกี่ครั้งก็ต้องจำคุกจนกว่าจะครบ 2,000 ปี ไม่อย่างนั้นเขาก็ไม่ตั้งกฎหมายแล้วก็ไม่มีกฎของไม่มีเหตุแล้วก็ไม่มีกฎแห่งกรรม พระพุทธองค์เป็นพระศาสดา เป็นพระราชามหากษัตริย์ที่มีทุกอย่าง ไม่เคยเห็นความเจ็บป่วย ไม่เคยเห็นคนแก่ ไม่เคยเห็นความชราไม่เคยเห็นความทุกข์ยาก จนวันหนึ่งตื่นขึ้นมาท่ามกลางนางฟ้อนรำที่เมื่อตอนหัวค่ำสวยงาม แต่ตอนดึกนอน กลนนะคะผ้าผ่อนหลุดลุ่ยทำให้ท่านเกิดความหดหู่นะคะ ท่านเกิดความหดหู่ แล้วก็มานึกถึงว่าจะเอาชนะกายอย่างนี้ ท่านจะเอาชนะกายนะคะ ที่ท่านตัดสินใจออกบวชเนี่ย ท่านจะเอาชนะกาย โดยการนะคะ โดยการออกบวช เมื่อท่านไปออกบวช ก่อนที่ท่านจะออกบวชก็มีเทวทูตทั้งสี่นะคะ มีคนเจ็บ มีคนป่วย มีคนตาย แล้วก็มีสมณะที่เป็นพระ ท่านก็รู้ว่าท่านควรจะอยู่ในสภาพไหน ด้วยท่านตั้งใจจะทำความหลุดพ้นแก่กายให้ได้ จึงบำเพ็ญเพียรกิริยา เป็นจำนวนถึง6 ปีเต็มนะคะ จนเลือร่างกายหนังหุ้มกระดูก ท่านไม่สามารถเอาชนะกายได้เลย แต่ความเพียรของท่านเนี่ยมันส่งผลให้ท่านได้รู้ถึงการเอาชนะจิตนะคะ ต้องบอกว่าท่านตรัสรู้นะคะ ท่านตรัสรู้แล้วท่านเอาชนะจิตที่ลุ่มลึกอะค่ะ ในพุทธประวัติ ได้กล่าวไว้โดยพิสดารว่าในขณะที่ท่านนั่งอยู่บนบัลลังก์นะคะ ในขณะนั้นเนี่ยร่างกายท่านเนี่ย เต็มไปด้วยนะคะเต็มไปด้วยโทสะเต็มไปด้วยโมหะแล้วก็เต็มไปด้วยตัณหาโดยกล่าวโดยพิสดารว่าลูกสาวพญามารและพญามารก็คือ ตัณหาทั้งหลายนะคะ นิวรณ์ทั้งหลายที่รูปรสกลิ่นเสียงนะคะธรรมารมณ์ที่เข้ามากระทบ แม้เทวดายังต้องหนีท่านไปเมื่อพญามารที่อยู่ในใจท่านปรากฏขึ้นนะคะ ผู้มีฤทธิ์ต้องไปอยู่นู่นเลยค่ะขอบจักรวาลเพราะว่า ท่านเลยต้องข่มจิตนะคะข่มจิตให้เพื่อ เอาบุญทั้งหมดที่ท่านสร้างไว้ใน500ชาติขึ้นมาอธิษฐานถึงแม่พระธรณี ท่านจึงมีสติตั้งมั่นขึ้นนะคะแล้วก็มองตัณหาที่เกิดขึ้น มีลูกสาวพญามารที่ไล่ลำนะคะด้วยร่างกายที่ต้องบอกว่ายั่วยุราคะและกิเลสตัณหาจึงทำให้ท่านตรัสรู้อริยสัจ ที่เรียกว่าทุกข์สมุทัยและนิโรธมรรคนะคะ ตรงนี้เนี่ยแม่ชีอยากบอกว่า ทุกคนอยากสร้างความดี ทุกคนอยากจะมีระเบียบของชีวิต ทุกคนอยากจะเกิดมาเพื่อความสำเร็จ ทุกคนอยากจะเกิดมา พบกับความสุขทุกวัน แต่ด้วยกระบวนการของกรรมของปู่ย่าตายาย แล้วก็กรรมของการกระทำทั้งหมดทั้งสิ้นเนี่ย มันส่งผลมาบีบคั้นเรานะคะให้อยู่ในฐานะที่เราไม่สามารถขยับเขยื้อนเลื่อนออกจากกรรมได้เลย นะคะการซื้อสิทธิ์การซื้อใบประกาศ การซื้อ อะไรก็แล้วแต่ที่จะมาเป็นชื่อของเราที่เราไม่ได้สร้างเอาไว้ รับไว้ได้ค่ะ แต่ชีวิตจะเป็นโมฆะนะคะ เรารู้อยู่กับใจว่าสิ่งที่เราได้มามันไม่ถูกต้อง เราเดินไปไหนเราจะสง่างามแล้วคะเพราะสิ่งที่เราได้มาเราซื้อมาทั้งนั้นเท่ากับเราหลอกตัวเองนะคะ คือการหลอกตัวเองนี่ก็คือตัณหาอย่างหนึ่ง ที่เรียกว่าอุปทาน คนอื่นไม่รู้แต่เรารู้นะคะก็ นี่คือปกติของชีวิตประจำวันของแต่ละคน แต่ด้วยเหตุผลกลไกใดๆก็แล้วแต่ ถ้าเป็นความบริสุทธิ์ใจความสว่างจะกลับเข้ามา แต่ถ้าเป็นความไม่บริสุทธิ์ใจได้มาโดยไม่ชอบโดยทุจริตทุกอย่างจะถูกครอบไว้ให้มืดสนิท ไม่ว่าจะไปลงทุนอะไรนะคะที่ตรงนั้นจะล้างและว่างเปล่า ผู้คนที่จะเดินเข้าไปซื้อหา ไม่ว่าจะเริ่มต้นอะไรก็ไม่สามารถเริ่มต้นได้เพราะสิ่งที่เรามีไว้ในครอบครองไม่ใช่สิ่งที่สุจริต โลกธรรม8ที่พระพุทธองค์ตรัสรู้ไว้เป็นเรื่องที่เราต้องทำใจว่า วันนี้สูงที่สุดวันพรุ่งนี้เราอาจจะต่ำที่สุด วันนี้มีคนสรรเสริญที่สุด ชั่วโมงข้างหน้าอาจจะมีคนนินทาเราที่สุด นะคะ ทุกอย่างก็แล้วแต่ มันจะ ตรงกันข้ามเมื่อมีขาวก็ต้องมีดำเมื่อมีสว่างก็ต้องมีมืด เรื่องนี้ก็จบลงด้วยต้องบอกว่าถ้ามีอำนาจวาสนาอยู่ อย่าใช้อำนาจวาสนาที่มีอยู่นะคะ ไปในทางที่ผิด เงินทองที่เราหามาได้ถ้าเราไม่ไปใช้จ่ายฟุ่มเฟือยหมดไป นะคะถ้าเราใช้จ่ายฟุ่มเฟือยหมดไปมันก็เป็นแค่ความ สุขใจที่เรียกว่า สุขเวทนา แต่ถ้าเงินทองที่เราหาได้แบ่งปัน ให้ดูแลคนผู้มีพระคุณนะคะดูแลคนในครอบครัวหรือแบ่งปันสร้างบุญในพระพุทธศาสนาหรือแบ่งปันในเพื่อนมนุษย์ก็ถือว่าสร้างประโยชน์ให้เกิดขึ้นกับตัวเองเพราะคนที่เป็นคนให้เนี่ยไปที่ไหนก็จะถูกต้อนรับ ด้วยดีเสมอค่ะ